แฟนคลับกว่า 2,000 ชีวิตร่วมยินดี ภูวินทร์ฉลองรับปริญญาศิลปินรักหนุ่มโลก ในวันอาทิตย์ที่วันที่ 29 กันยายน 2567 ได้มีการจัดกิจกรรมงาน ภูวินทร์ Graduation Day ที่อุทยาน 100 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยมีเหล่าบรรดาแฟนคลับกว่า 2,000 คนมาร่วมแสดงความยินดีมอบความรักและสร้างความประทับใจให้กับว่าที่บัณฑิตคนเก่ง ภูวินทร์ตั้งศักดิ์ยืน ที่สำเร็จการศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยในงานยังมีการถ่ายทอดสดภาพและเสียงผ่านระบบ live streaming ภูวินทร์จบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับ 2 เกรดเฉลี่ยสะสม GPAX 3.32 จากคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีความสามารถพิเศษในการเล่นเปียโน โดยได้เรียนจบหลักสูตรของสถาบัน Trinity College London ในระดับ Advanced Grade 8 อีกทั้งยังพูดภาษาอังกฤษได้ดีมาก ภูวินทร์เผยว่าอยากให้หน่วยงานรัฐและเอกชนตั้งใจจริงจังกับการจัดการขยะอย่างต่อเนื่อง เป็นแผนงานที่จริงจังเพราะขยะไม่ใช่เรื่องขยะอีกต่อไป และกล่าวว่าตนในฐานะศิลปินที่มีแฟนคลับและพี่น้องสื่อมวลชนคอยให้การสนับสนุนกิจกรรมที่ตนเองร่วมช่วยกิจกรรมของมูลนิธิคุณมาโดยตลอด พร้อมที่จะเป็นตัวแทนของทุกคนในการร่วมรณรงค์ให้โลกของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะผ่านเสียงเพลงหรือการเสวนาที่พร้อมจะทำไปตลอดกับมูลนิธิคุณ ในฐานะที่ตนเป็นศิลปินรุ่นใหม่และตอนนี้อายุ 21 ปีที่จะต้องอาศัยอยู่ในโลกใบนี้อีกนาน ก็คงต้องแบกรับปัญหาต่างๆที่เริ่มสะสมมานานและสร้างความเสียหายหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ผลกระทบที่เห็นได้ชัดคือผลกระทบต่อสุขภาพที่ต้องสูดดมอากาศที่เต็มไปด้วยมลภาวะต่างๆไปจนถึงระบบนิเวศและเศรษฐกิจของโลก ภูวินเล่าให้ฟังต่อว่า คงยังไม่สายเกินไปที่คนทุกรุ่นจะมาร่วมช่วยกันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ผมเห็นว่าหากพวกเราช่วยกันลงมือทำตอนนี้ พวกเราจะช่วยสร้างโลกที่ยั่งยืนต่อไปได้ในอนาคต การลงมือที่ง่ายๆของพวกเราที่มางานในวันนี้ก็คงเริ่มจากการแยกขยะที่ถูกต้อง เพราะขยะแต่ละประเภทสามารถนำไปรีไซเคิลให้เป็นวัตถุดิบที่นำมาใช้ในการผลิตของต่างๆได้เช่นเหล็กแก้วและพลาสติกครับ ในท้ายที่สุดภูวินฝากเพื่อนๆทุกคนว่าให้ร่วมช่วยกัน ปีนี้ผมและทุกคนเห็นข่าวอากาศร้อน ข่าวฝุ่น PM 2.5 และล่าสุดคือข่าวพายุ ฝนตกหนักน้ำท่วมที่เชียงรายและจังหวัดต่างๆ ผมเชื่อว่าปัญหาทั้งหมดเกิดจากน้ำมือของมนุษย์ที่ยังแก้ไขทัน